สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน เรียนออนไลน์ที่บ้านเป็นอย่างไรบ้างคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ นักเรียนก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วันนี้ครูโอจะมาสอนเรื่องพยางค์และคำนะคะ นักเรียนควรเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะคะ เช่น ปากกา สมุดจดบันทึก และแบบฝึกทักษะภาษาไทยนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะเรียน คุณครูมีเกมสนุกๆมาให้นักเรียนได้เล่นกันก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เกมนี้เรียกว่าเกมทายคำจากภาพนะคะ ให้นักเรียนดูภาพ แล้วคิดคำนำมารวมกันนะคะ ว่าเป็นคำว่าอะไรนะคะ ในภาพนักเรียนดูว่ามีภาพอะไร คิดออกไหมคะอ้าวลองมาดูเฉลยกันเลยค่ะเด็กๆเฉลยมาแล้วค่ะ ถูกไหมคะคำว่าลิ้นไก่ หมายถึงติ่งบนเพดานอ่อนที่ยื่นลงมาในช่องปากนะคะ มาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะภาพมาแล้วค่ะ คำนี้เป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ เด็กๆ ดูในภาพว่านักเรียนเห็นอะไรบ้าง แล้วคิดรวมเป็นคำมานะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไปเฉลยกันเลยค่ะเฉลยมาแล้วค่ะ คำนี้คำว่า จรรยา หมายถึงความประพฤติ ถูกไหมคะเด็กๆ ถ้าใครยังไม่ถูก มีข้อให้แก้ตัวค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะภาพนี้เป็นคำที่มีสี่พยางค์ ใครขนตางอนเหมือนในภาพ เปิดเทอมมารับรางวัลที่ครูโอนะคะ นักเรียนคิดนะคะ คำนี้มีสี่พยางค์ค่ะเด็กๆ อ้าว ฝึกคิดค่ะ ตอบได้หรือยังคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะเฉลยมาแล้วถูกไหมคะเด็กๆ คำนี้คือคำว่า ตั้งหน้าตั้งตา หมายถึง ตั้งใจทำ ทำอย่างจริงจัง เช่น คุณครูให้แบบฝึก หรือให้แบบฝึกหัดไปนะคะ นักเรียนก็ทำไม ตั้งใจทำ ตั้งหน้าตั้งตาทำ จนงานสำเร็จนะคะ ภาพมาแล้ว ภาพนี้ก็เป็นคำที่มีสี่พยางค์เหมือนกัน ตอนนี้ใครอยากนอนเหมือนในภาพบ้างเอ่ย เอาคิดก่อนค่ะ ได้ไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ ไปดูเฉลยกันเลย ถูกไหมคะเด็กๆ คำนี้คือคำว่า บ้านเกิดเมืองนอน หมายถึงประเทศหรือถิ่นซึ่งเป็นที่เกิดนะคะ ภาพมาแล้วค่ะ ภาพนี้เป็นคำที่มีสี่พยางค์เหมือนกันค่ะเด็กๆ ดูนะคะ ได้ไหมเอ่ย ถ้าตอบได้แล้วไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ถูกไหมคะเด็กๆ คำนี้คือคำว่า ฝีไม้ลายมือ หมายถึงความสามารถหรือความเชี่ยวชาญในวิชาชีพนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอบถูกกันไหมคะเด็กๆ เมื่อเราเล่นเกมเสร็จแล้ว เราไปต่อกิจกรรมต่อไปกันเลยค่ะ กิจกรรมเขียนตามคำบอก ห้า คำนะคะ โดยครูโอจะบอกคำละสองครั้งนะคะ นักเรียนต้องตั้งใจฟัง เตรียมสมุดให้พร้อม ปากกาให้พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วฟังได้เลยค่ะ คำที่หนึ่งได้แก่ ประยุกต์ ประยุกต์ คำที่สอง คำว่า คณะกรรมการ คณะกรรมการ คำที่สาม ทิวทัศน์ ทิวทัศน์ คำที่สี่ คำว่า สมบัติ สมบัติ คำที่ห้า ศิราจารึก มาแล้วค่ะ นักเรียนสามารถตรวจได้เลยนะคะ คำที่หนึ่งประยุกต์ นักเรียนเขียนถูกไหม สอง คณะกรรมการ สาม ทิวทัศน์ สี่ สมบัติ ห้า ศิลาจารึกนะคะ คำว่ารึกใช้รอเรือนะคะ เด็กๆ นักเรียนตรวจ แล้วก็ใส่คะแนนของตัวเองไว้เลยนะคะ ใครที่ผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ นักเรียนแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่นักเรียนจะได้จะได้ฝึก ฝึกคิดฝึกเขียนไว้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้คนละกี่คะแนน ครูโอเชื่อว่านักเรียนได้เต็มห้าหลายคนใช่ไหมคะ ใครเขียนถูกหมดก็เก่งมากเลยนะคะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เมื่อเราเขียนตามคำบอกเสร็จแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ เราจะมาดูความหมายของคำว่าพยางค์ พยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา อาจมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้นะคะ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาต้องมีความหมาย มีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะ หลักการจำง่ายๆคือ พยางค์ จะมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่คำต้องมีความหมายนะคะเด็กๆ คุณครูนำตัวอย่างนะคะ เป็นคำที่มีพยางค์เดียวมาให้นักเรียนได้ดูนะคะ เช่นคำว่าฟัง คำว่าเต้น คำว่าน้อง คำว่าเที่ยว คำว่าภาพ เป็นคำที่มีพยางค์เดียวนะคะ เรามาดู คำที่มีสองพยางค์นะคะ เช่นคำว่า กระจก หนังสือ ของขวัญนะคะ ทำไมถึงเรียกว่าเป็นคำที่มีสองพยางค์ เช่นคำว่ากระจก นักเรียนออกเปล่งเสียงสองครั้งใช่ไหมคะ กระจก อย่างนี้ค่ะ หนังสือ ของขวัญ อย่างนี้นะคะ จึงเรียกว่าเป็นคำที่มีสองพยางค์นะคะ เรามาดูคำที่มีสามพยางค์กันบ้าง ตัวอย่างนะคะ เช่นคำว่า ชนบท ตัวอักษร ไวโอลิน นะคะ เป็นคำที่มีสามพยางค์ ตัวอย่างในที่นี้ก็คือ เป็นคำที่มีสี่พยางค์ เช่นคำว่า กบในกะลา ผลิตภัณฑ์ นมัสการนะคะ เป็นคำที่มีสี่พยางค์นะคะ เด็กๆ ตัวอย่างที่นักเรียนเห็นอันนี้เป็นคำที่มีห้าพยางค์นะคะ เช่นคำว่า ทัศนคติ ปฏิกิริยา ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เป็นคำที่มีห้าพยางค์ นักเรียนดูตัวอย่างแล้วพอจะเข้าใจไหมคะ ครูคิดว่าหลายคนก็เข้าใจแต่บางคนก็อาจจะยังงงๆอยู่ หรือยังไม่มั่นใจนะคะ นักเรียนสามารถย้อนดูตั้งแต่ตอนเริ่มต้นได้นะคะ ค่ะ หลังจากที่คุณครูได้ให้ความรู้กับนักเรียนไปแล้วนะคะ ทีนี้เรามาฝึกทำกันนะคะ มาดูว่าเขาบอกว่าให้นักเรียนบอกคำอ่านต่อไปนี้ อ่านอย่างไร มีจำนวนคำและพยางค์เท่าใดนะคะ นักเรียนก็ต้องอ่านนะคะ อ่านทีละคำ ใส่คำอ่าน จำนวนคำ จำนวนพยางค์ เช่นตัวอย่างเช่นคำว่ายุติธรรม นักเรียนก็เขียนคำอ่าน ยุติธรรม มีจำนวนคำกี่คำคะลูก หนึ่งคำ จำนวนพยางค์กี่คำคะ ยุติธรรม แล้วออกเสียงกี่กี่ครั้ง เปล่งเสียงกี่ครั้ง นักเรียนก็ใส่ไปนะคะ ได้ไหมคะเด็กๆ นักเรียนก็ลองดู ลองฝึกทำนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดข้อ เดี๋ยวครูโอจะให้เวลาทำนะคะ นักเรียนก็ต้องฝึกอ่าน ปิ้ง เฉลยมาแล้วค่ะ คำที่หนึ่ง คำว่า อ่านว่าอะไรคะลูก ยุติธรรม หนึ่งคำ มีสามพยางค์ ข้อที่สอง กะทัดรัด หนึ่งคำ สามพยางค์ คำที่สาม อ่านว่าทิวทัศน์ มีหนึ่งคำ สองพยางค์ คำที่สี่ อ่านว่าพีระมิด หนึ่งคำ สามพยางค์ ต่อไปข้อที่ห้า อ่านว่าอะไรคะลูก บุคลิกภาพ หนึ่งคำ ห้าพยางค์ ข้อที่หก อ่านว่ากติกา หนึ่งคำ สามพยางค์ ข้อที่เจ็ด อภินันทนาการ หนึ่งคำ หกพยางค์ ถูกกันไหมคะเด็กๆ ถูกกันกี่ข้อคะลูก ใครผิดก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะพยางค์คือเสียงที่เปล่งออกมา อาจมีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ คำคือเสียงที่เปล่งออกมาต้องมีความหมาย อาจจะมีหนึ่งพยางค์หรือหลายพยางค์ก็ได้นะคะเด็กๆ จำได้ไหมคะ หลักการจำง่ายๆเลย พยางค์มีความหมายหรือไม่มีความหมายก็ได้ แต่คำต้องมีความหมายนะคะลูก ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยหรือเปล่าคะ ให้นักเรียนทำทักษะภาษาไทยหน้าที่ห้านะคะเด็กๆ มีอยู่สองตอนไม่ยากเลย ตอนที่หนึ่งเขาบอกว่า ฝึกการใช้ภาษา ใส่เครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูก และใส่เครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ นักเรียนก็ลองอ่านดู นักเรียนก็สามารถทำไม ใส่เครื่องหมายได้เลยนะคะ ถูกหรือผิด ลองอ่านดูนะคะ ต่อไปตอนที่สองเขาบอกว่า เลือกคำที่มีจำนวนพยางค์เท่ากับคำที่กำหนดให้ แล้วนำไปเขียนในช่องว่างนะคะ เรามาดูนะคะ เช่นคำว่าจรวด นักเรียนก็ลองดูนะคะว่าคำไหนที่ออกเสียงจำนวนพยางค์เท่ากับคำว่าจรวด นักเรียนก็ทำไมนำมาใส่ได้ สำหรับวันนี้นะคะ ครูโอก็คิดว่านักเรียนได้รับความรู้เรื่องพยางค์และคำไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูโอก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ